กนกเอาแล้ว ขยี้รังเก่าหลังลาออก เนชั่นห้ามทำข่าวด่าม็อบ แฉอดีตคนร่วมงาน กนก รัตน์วงศ์สกุลเอาแล้ว ขยี้รังเก่าหลังลาออกเนชั่น ห้ามทำข่าวด่าม็อบ แฉอดีตคนร่วมงาน ย้ำจุดยืนสื่อมีจรรยาบรรณ เหน็บบางคนความคิดหางอึ่งใช้เงินฟาดหัว วันที่ 12 มกราคม นายกนก รัตน์วงศ์สกุลผู้ประกาศข่าวชื่อดัง อดีตพิธีกรช่องเนชั่น ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงความรู้สึกของตนเองกับสถานที่ทำงานเก่า โดยมีใจความว่ารู้สึกแปลกใจที่ข่าวการลาออกของต๊อป วุฒินันท์ นาฮิม เป็นที่พูดถึงพอๆกันกับข่าวทีม TOP News ที่จะไปอยู่ช่องริมถนนวิภาวดีที่ขาดทุนปีละมหาศาล ซึ่งเรื่องนี้ต๊อปเองก็แปลกใจว่าเหตุใดเรื่องของเขากลับได้รับความสนใจมากกว่าข่าวผู้ดำเนินรายการสาวคนหนึ่งจะหวนคืนรังเก่า หรือเป็นเพราะว่าคนอาจมองออกว่าไม่นานเธอน่าจะกลับมาช่องเดิม เพราะเป็นกลุ่มเดียวกัน และเป็นการเรียกเรตติ้งจากกลุ่มคนเชียร์ม็อบขณะเดียวกันยังมีนโยบายไม่ให้นำเสนอข้อมูลที่มีการตำหนิม็อบ และห้ามผู้ประกาศข่าวแสดงความเห็น โดยให้อ่านไปตามเนื้อข่าวเท่านั้น ถึงม็อบจะด่าสถาบันอย่างหยาบคาย และไม่ใช่ม็อบเด็กก็ตาม ส่วนอีกรายยิ่งหนัก มีการกล่าวหาว่าเป็นองค์กรที่ไม่มีใครยอมรับ เป็นพวกโหรเจ้า แถมคนผู้นี้ยังระบุว่าเรารักชาติรักสถาบัน แต่ไม่แสดงออก ทำเอารู้สึกฮามาก เพราะเขาคือคนที่เอาพระราชดำรัสในหลวงมาล้อเล่นพอสถานะเปลี่ยนก็ไล่ลบออกจนหมด ลบทุกโพสต์ที่อยู่ข้างม็อบ นอกจากนั้นคนผู้นี้ยังชอบเปรียบผู้ประกาศเป็นเหมือนนักฟุตบอล การลาออกก็เหมือนนักฟุตบอลย้ายสโมสร แต่ความเป็นจริงแล้วมองว่านักข่าวต้องมีสำนักที่ดี มีจรรยาบรรณกำกับ จะย้ายช่องต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ หรือเพราะเขาเห็นผู้ประกาศนักข่าวเหมือนนักฟุตบอลถึงเอาเงินฟาดหัว ซึ่งเป็นความคิดที่หางอึ่งมาก และน้องต๊อบก็เป็นอีกคนที่เงินซื้อไม่ได้โดยนายกนกได้ยืนยันว่าการลาออกของต๊อปไม่เกี่ยวกับตน และไม่เคยชวนแม้ว่าอยากได้มาร่วมทีมมาก เนื่องจากต๊อปเป็นคนที่มีความสามารถในการลงเสียงใช้เสียง ไม่เหมือนกับบางคนที่เห็นเงินเป็นหลักในการทำงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด